สวัสดีจ้า
อ้าวว่ายไม่คุย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ไว้ไม่คุยกัน
เออคุยก่อนต้องคุยก่อน
อยู่กับนิวจ้าทุกคนจ๋า
พลอยค่ะ
กับ YouTube ช่องนี้ Oxygen Official นะฮะ ก่อนจะเริ่มกันก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะฮะ ทุกๆความเคลื่อนไหวของช่องนี้นะฮะ
ติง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 
เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ แล้วก็ฝาก Facebook TikTok Twitter นะฮะ ถ้ามันรู้สึกดีกับกับคลิปนี้นะฮะ แท็กมาได้ที่ติ่งติงติง เพราะว่า
วันนี้เรามาเปิด อี พี ที่สองของรายการติงติงติง
กับติ่งติงติง
เติร์ดเติร์ด
เรามากันที่สาทรใต้วันที่แปดนะฮะวันนี้วันที่แปดเดือนพฤษภาปีหก ห้านะครั้งหนึ่งเราเคยพูดเอาไว้ในนิวนอนดูว่าเราไปหาน้องโบ๊ทมาน้องก็ฝากซีรีส์ศิลปะหลงกลมาให้ดูที่เราทำ
Yeah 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 yeah
react teaser กันไปสำหรับ
แล้ว ไปตามดูตรงนี้นะคะ
เป็นโอกาสดีที่จัดงาน meeting ถือว่าเป็นครั้งที่ครั้งที่หนึ่งเลยมั้งครั้งแรกเลย มั้ง
The First หรอ
ใช่ปะวะ
ที่ได้พบปะหรออย่างนี้
นึกแป๊บเราเจอน้องหลายครั้งแต่นี่คือครั้งแรกที่แบบขายบัตรจริงจัง
อ่ะถือว่าเป็น first meeting ละกัน
อ่า first meeting ของน้องนะ
เดี๋ยวก่อน
ว่าไง
อันนี้คืออะไรที่มือเหน็บมา เอา เจ้าของวันเกิดนี่คือคนนี้คือท่านนี้น้องบอยของเรา
ลืมถือทำไมแล้วไม่โชว์
เออหนีไป เออวันนี้จัดที่คาเฟ่สามใต้ก็เดินทางสะดวกนะรถนั่งรถไฟฟ้ามาก็เดินมานิดหน่อยเราบอกมา
เออสำหรับ ที่รู้มาตอนลงทะเบียนเนี่ยจัดแบบพิเศษจริงๆสำหรับผู้ร่วมที่จะมาอยู่ในปาร์ตี้เนี่ยแค่เพียงสามสิบที่เท่านั้นเอง
สามสิบคนเท่านั้นนะทุกคนลงทะเบียนก็มีความดุเดือดปิดปุ๊บทุกคนก็อ้าวเต็ม
ดูความแซ่บสิมันต้องรีบไหมนะ
ทุกคนมานี่อย่างงี้ดูมาอย่างงี้ก็ลงทะเบียนมาจ้ะก็ต่อสู้มาค่ะโอนเงินเหมือนทุกคนค่ะ
เสียเงินไหม เสียเงินหมดทุกคนที่มา
ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรเพราะโอนเท่าเดียวเท่ากันก็เหมือนกัน
ทีมช่องเรา แต่
นี่นี่บรรยากาศคาเฟ่เป็นแบบนี้นะคะ
ร้านชื่อ At One Cafe
Oh yeah yeah
yeah yeah yeah
กำลังกำลังจะไปด่าทางนี้ไหม
จะด่าอะไรอีกแม่
สวัสดีค่ะรายการที่มีคนดูมากที่สุดในประเทศไทยรายการหนึ่งชอบมากเลยสำหรับน้องผู้หญิงคือแบบน้อง react ทุกหนึ่งวินาที
อ่ะ
นางมีความแบบเร็วมาก ติ่งวายแบบ alert ตลอดเวลาไปทำให้การดูวะ
นี่คือด่า
ดูได้ติดตามชม
อุ้ย
ชม
นี่คือชม
แนะนำตัวเลยค่ะชื่ออะไรฮะแต่ละคน
สวัสดีค่ะน้ำฝนค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะดีมค่ะ
เกิดขึ้นได้อย่างไรฮะวันนี้
ปีนี้เป็นปีที่สามที่เราอยู่กับโบ๊ทในวันเกิดเมื่อสองปีที่ผ่านมาค่ะมันติดโควิดสถานการณ์ต่างๆเราก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้จัดงานช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รู้สึกว่าเอ้ยมันต้องจัดแล้วแหละเพราะว่าแฟนคลับคิดถึงอบอุ่นเป็นครอบครัวก็เลยเกิดปาร์ตี้นี้มาก็จะมีเป็น giveaway นะคะอันนี้เป็นของแฟนคลับไทยของเรานะคะอันนี้เป็นแฟนคลับทำแยกมาให้ต่างหากนะคะ
อ่า อ่าเป็น
แล้วก็
น้ำหอมสเปรย์น้ำหอม
อันนี้เป็น support จากแฟน Japan นะคะ
อ่าว้าว thank you for the Japan fan club นะ
ใช่ แฟนอินเตอร์ ใช่แล้วในงานเราก็จะมีเครื่องดื่มนะคะแล้วก็มีเค้กให้อีกสองชิ้นเค้กอันแรกก็จะเป็นของทีมบ้านเราอีกอันนึง
ฮะ
support โดยแฟนฟิลิปปินส์ค่ะ
โอ้
ค่ะ
นะทุกคนตอนนี้เราอยู่กับแอดมินอีกสองคนนะ
ปูค่ะ
เมย์ค่ะ
เห็นข้างบนชื่อ Happy Birthday วันนี้มันเกิดน้องเหรอครับ
น้องเกิด ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
เมษาแล้วก็จะเป็นปาร์ตี้ย้อนหลังวันเกิดให้ใช่
ที่ย้อนหลัง
ชื่องานเต็มๆว่า
Happy Birthday Party
สองพันยี่สิบสองด้วย
นี้จะเป็นปีแรกตั้งแต่อยู่กับโบ๊ทมา ก็จะได้เป่าเค้กกับโบ๊ท
ร่วมกัน
อุ้ยจริงเหรออุ้ยตื่น่เต้นจะได้เป่าเค้ก
ใช ใช่ใช่
นะฮะก็มาร่วมอวยพรกันนะฮะให้วันเกิดปีนี้ของน้องปังปังปังปุริเย่มีซีรีส์เข้าร้อยเรื่องพันเรื่อง <laughs> ไปดูกันต่อนะกิจกรรมในงานเนาะ
ได้
อ๋อขอบคุณนะ มีของแจกด้วย อุ้ยมาแล้วมาแล้ว Hi สวัสดีครับสวัสดีครับ คิดถึงจังเลย
ไม่มีวีนะตามตามใจโบท
มันไอ้นี่
ไม่มีเล่นเกมชนะได้บัตรเติมน้ำมันที่ปั๊มพัท
ที่ปั๊ม
เลยค่ะแนะนำตัวก่อนเริ่มจากน้องคนนี้เลยค่ะ
ใหญ่ครับ ชื่อนิวฮะโทษนะครับ
พลอยค่ะ
เลยค่ะ
แซน
แจนแจน
แจน
แดนนึกว่าแซน
ยากแน่เลย
อุ้ยของโบ๊ทง่ายอีกแล้วว่ะ
อุ้ยยากผมว่าตัวตรงนี้มันตื่นเต้นว่ะ
จบจบเชิญค่ะ เชิญ เชิญกลับหลุมค่ะ
เดี๋ยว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 ขอเปลี่ยนค ยังไม่ได้จับเวลา
เอ๊ะ
พี่แจงครับมาหาพี่โบ๊ทรู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่เจอไม่ไม่เจอบอลนานยัง
อุ้ยทำไมหนูโดนเล่นคนเดียว
เล่นเกมอะไรฮะปกติ
ว่าอะไรครับ
ฮะ
เถ้าแก่น้อยครับ
มันคือชื่อเกม
สาหร่าย
เล่นทีกี่ชั่วโมงอ่ะเล่นเท่าแก่น้อย
หลายครับหลายหลาย
เหมือนเมื่อกี้ไง
เฮ้ยทำไมเรารู้มาก
เหมือนเมื่อกี้เขาบอกมาถึงเช้าใช่ไหมถึงเช้าแล้วมานี่เลยเหรอคะมานี่ต่อเลยเหรอ
เออ
ครับ
อืม
ก็คือพลังงานเหลือแค่ประมาณบ่ายสามก็คือหลับแล้ว
ไม่เขากินกาแฟ
อยากนอนไหมตอนเยอะมาไหมนอนหรือเปล่า
เล่นดีกว่าเล่นดีกว่า แล้วแล้วใหญ่ล่ะช่วงนี้เป็นไงบ้าง สบายดีครับ
รู้เป็นห่วงจังเลยเนาะ
เออเป็นห่วงใยเป็นห่วงใยทำไมใครรู้สึกไง
สบายดี
อิจฉาเหรอ
อย่ามาชวนคุย
ได้อิจฉาเหรอหรือยังไงจะต้องตอบ
เดี๋ยวกูพูดอะไรอีกอย่ามาชวนคุย
ปกติแบบ
มาแล้ว
พลอยพลอย
เป็นคนเป็นคนหัวร้อนง่ายไหม
ไม่ค่ะ
เล่นเกมไหมครับ
เอ่อไม่ค่ะ
แล้วเวลาเวลาว่างทำอะไร
ถ่ายนิวนอนดูค่ะ
อ๋อ หลีโยนมาหากูแล้วเนาะ เล่นเกมเกือบเช้านอนกี่โมงครับ
เจ็ดครับประมาณเจ็ด
เจ็ดโมง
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 แล้วตื่นตื่นอีกทีกี่โมงปกติแล้ว
บ่าย
สิบโมง
สิบโมง ตื่นมามันกระปี้กระเป๋าไหม สดชื่นไหมตื่นมา
ตื่นมาก็อยากกินกาแฟไง
อยากกินกาแฟทำไมเราต้องกินกาแฟเนาะเออ
มันต้องมีอะไรเกี่ยวกับอันนี้แหละ อันนี้แหละ
กาแฟอร่อย หมดเลยเหรอ อยู่เลยเลยปะ
บนบนว่าแล้วบนง่วงไหม
มันยากมันยากนะอันเนี้ย
ไม่ห่วงสักทีเลย
เออ
รอบนี้ยากนะ
ต้องห่วงบ้างนะเราอ่ะ
เพลงอะไรคะเพลงอะไรคะ
เย้ได้เต้นด้วยกันแล้ว
อันนี้คือต้องเต้นเลยเหรอ
ให้นิวนิวให้ให้นิวให้นิวให้นิวอยากเลือกเลย
แอปเปิลร้องไง
ได้ไหมแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
อ๋อไม่เอาเราเรามีกิ่งก้านใบเวอร์ชันของเรามานำเสนอ
โอเค ไม่นิว
เราเราอยาก
ไม่พี่นิว
โบ๊ทต้องได้เท่านี้หรือหรือมากกว่า
โอเค
ดูตัวอย่างก็ง่ายๆเอามือขึ้นมานะฮะ กิ่งก้านใบ
ไปช้า
ช้า ช้า
ช้า
เฮ้ยก้านกิ่ง คอต้องลงไปเกินตรงนี้
พี่นิว
เอามือขึ้นมากิ่ง
กิ่งก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่ง
แค่นี้เอง
กิ่งก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆช้าช้ากิ่งก้านใบช้าช้ากิ่งก้านใบ
คอต้องไป
อันนี้แบบแบบ เฮ้ย
ผมต้องไป
หรือว่าพี่เอกกับพี่สาวอยากได้เป็นเพื่อนโบ๊ท ให้กำลังใจโบ๊ทหน่อย
เกิดมาไม่เคยเต้นเพลงนี้
ครั้งแรกคนลำครั้งแรกเสมอบท
กิ่งก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่งกิ่งก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่ง
สนุก
แต่ว่าแต่ว่าเพลงนี้เต้นมัน
ฝนบอกกติกาอีกรอบนึง
จะมีใครมา เฮ้ยดีแล้วมีเพื่อนร้องเพลง
เอานะหนึ่งสองสามเริ่ม
น้ำตาจะไหลเนี่ยทำได้ยังไงวะ
โบ๊ทอาหารไม่แรงเลยอะโบ๊ท
We'll all be free. Someday we'll live as one family.
นั่งอยู่
ลองมองขึ้นไปบนฟ้า เธอจะเห็นดวงดาวมากมาย อยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่ง เธอฉายในแสงสว่างยิ่งกว่าใคร ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธอ เป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้อง ห่างไกล ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉันไม่เคยจะไปไหน ขอให้เธอมองขึ้นไปบนฟ้า มองไปที่ดาวของเรา ไปแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆคิดเธอเราตื่นตอนเช้า มันหนาวรู้เธอจะเปลี่ยนไปในวันที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอสักอย่างเธอได้ไหม มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย อยู่กระจัดกระจายไปทุกทาง
ก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ คือโบ๊ทรู้สึกดีทุกครั้งที่ทุกคนอยู่ตรงนี้กับโบ๊ททั้งที่แบบ คือโบ๊ทก็ไม่ได้แบบโด่งดังมากมายหรือว่าไม่ได้ ไม่ได้ เหมือน active เหมือนคนอื่นเขาแล้วรูปก็ไม่ค่อยลงทำอะไรก็ไม่ค่อยลงไอจีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โบ๊ทรู้สึกดีทุกครั้งที่แบบสุดท้ายทุกคนอยู่ตรงนี้กับโบ๊ท คือสิ่งที่โบ๊ทต้องการหรือว่าแบบสิ่งที่โบ๊ทอยากจะขอในวันเกิดโบ๊ทก็อยากให้ทุกคนรักกันแบบนี้แหละครับไม่ต้องเยอะมากก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นพันหมื่นคนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่แค่แบบอยู่กันแบบนี้แล้วทุกคนแบบน่ารักต่อกันเป็นครอบครัวที่น่ารักให้โบ๊ทอยู่อย่างนี้ก็โบ๊ทก็ดีใจมากแล้วล่ะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะครับมาหาโบ๊ทหรือว่ากลับบ้านก็ เดินทางปลอดภัยไม่เจอพยันตรายใดๆทั้งปวงเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
จบแล้วสำหรับวันนี้ Happy Birthday Party
ครับ
ใช่ไหมครับปีนี้อายุ
ใช่ครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบหกปีแล้วครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบหก รู้สึกไงบ้างครับไม่ได้เจอแฟนคลับนานแค่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยนานมากเลยครับก็รู้สึกคิดถึงเพราะรู้คิดถึงบรรยากาศด้วยคิดถึงความความสนุกสนานอะไรแบบนี้แล้วก็ดีใจที่ยังทุกคนยังอยู่ร่วมกัน
คิดถึง ฮะ นะฮะฮะวันนี้มี Special Guest มาเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มาก
เออรู้สึกไงบ้าง
คือตอนแรกที่เขาให้โบ๊ทหลับตาโบ๊ทไม่คิดเลยจะเป็นฟองเฮ้ยอาจจะเป็นสีพี่ไม้หรือเปล่าใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นในฟอง
นอน อ๋อ ไม่ไม่
รู้สึกดีดีใจมากเพราะว่าเขามาช่วยโบ๊ทร้องเพลง
ผ่อนนะได้ผ่อน
เออผ่อนคลายขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วน้องฟองนะฮะได้มาหาพี่โบ๊ทวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอตั้งแต่วันถ่าย pilot เสร็จเนาะก็พอได้เอ่อมาร่วมกิจกรรมก็รู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากๆวันนี้เต็มอิ่มมาก
ดีฮะบรรยากาศในงานก็อย่างที่เห็นกันไปในช่วงต้นคลิปและกลางคลิปแล้วก็สนุกสนานหมดพลังงานไปเยอะ
ใช่
แต่น้องไม่เหนื่อยเลยน้องไฟเต็มตลอดเลยนะฮะ
ใช่
แต่เราเหนื่อย อ่ะสำหรับแฟนคลับที่มาและไม่ได้มาแล้วกันอยากจะฝากอะไรถึงแฟนคลับทุกคนบ้างครับ
ก็คือจริงๆมันก็ไม่รู้จะมีอะไรมาอธิบายคำพูดได้ทั้งหมดหรอกนะครับ แต่ก็สุดท้ายก็ขอบคุณมากๆ ทั้งคนที่มาเจอกันมาเล่นด้วยกัน แล้วก็มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ทั้งคนที่ไม่ได้มาด้วยคำขอบคุณทุกคำก็รู้สึกรู้สึกดีมากจริงๆครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
เย้
อ๋อ
มาด้วยกันยังไงเรากำลังจะมีซีรีส์อะไรอย่างไรฮะ
ก็ ฝากผลงานของเราสองคนด้วยนะครับ เป็นเรื่องศิลปะหลงกลครับ
เออ
โบ๊ทเป็นยูจิเป็น
ปกป้องครับผม
ปกป้องยูจิกับปกป้องติดตามด้วยนะครับ
คนหนึงเป็นนักเพาะกาย คนหนึงเป็นยูโดใช่ไหม
พอกายใช่
รอดูความรุนแรงดีต่อไปเพราะบอกน้องฟองบอกแซ่บมากใช่ไหม
แซ่บ
แซ่บแล้ว bye bye เลยแล้วกัน bye bye นะฮะ
ขอบคุณมากเลย
สวัสดีขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ